รับคนที่มาขอเราเป็นเพื่อนเดี๋ยวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ไม่ยากก็รับเลยสำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะๆนะคนที่มาขอ เราเป็นเพื่อนนะครับ ก็กดรับเลยกด yes นะครับ ถ้าไม่มีนะครับก็จะขึ้นแบบนี้ โอเคก็ไม่มีนะครับ ก็เสร็จแล้วไม่ยาก แบ่งข้อมูลเป็นชุดนะครับ ใส่ข้อมูลนะครับ 1 ID ต่อข้อความ1บรรทัดนะครับ สมมุติว่าเรามี ID เยอะๆอย่างเงี้ย ก็สามารถนำมาแบ่งได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมจะ ใช้ให้ดูเดี๋ยวไปดึงข้อมูลมาก่อนนะครับ ดึงข้อมูลอยู่ที่ Free Tool ดูฟังก์ชันดึงข้อมูล ดึงข้อมูล ดึงข้อมูลแฟนเพจดึงข้อมูลกลุ่มก็ได้ ดึงข้อมูลกลุ่ม ได้มาแล้วครับ สมมติว่าดึงเรียบร้อยเนาะ อัปเดตกลุ่มอะไรก็เรียบร้อยนะครับตรงนี้ เนาะ สมมติว่าดึงเรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บก็จะได้ ID พวกนี้มานะครับ ก็ export เป็นไฟล์ CSV นะครับ ปึ๊บ เปิดข้อมูลไฟล์มาก็จะได้ชื่อกลุ่มนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะเอาตัวนี้ไปใช้งานมี18กลุ่ม Copy นะครับ Copy ไปแล้วก็ไปที่ Free Tool ข้อมูลนะครับ แล้วก็วางเลยนะครับทีนี้ผมต้องการแบ่งข้อมูลเป็น5กลุ่ม5กลุ่มเนาะผมคลิกตรงนี้เลยแบ่งข้อมูลเป็น5กลุ่มนะครับคลิกแบ่งข้อมูลเห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นชุดข้อมูลนะครับชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4นะครับก็ได้มี4ชุด นะครับ4ชุด17รายการก็นำไปใช้งานการโพสต์ต่างๆหรือจะทำการแบ่งข้อมูลแล้วก็ จะได้รู้ว่าโพสต์ถึงไหนนะครับว่าข้อมูลเรานำไปใช้งานถึงชุดไหนแล้ว อันนี้ก็เป็นการ ประยุกต์ใช้ข้อมูลแล้วกันนำไปประยุกต์ใช้ในการโพสต์นะครับ เผื่อมีการแบ่งโพสต์เป็นชุดๆอย่างเงี้ยนะครับจะทำให้การโพสต์ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ตัวนี้ก็น่าจะหมดแล้วครับเป็นข้อมูลและลบข้อมูลซ้ำเนาะ